กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายผู้ติดตามทางเพจเฟซบุ๊กลาวอีสานล้านช้าง มื้อนี้พาพี่พาน้องเที่ยวเมืองเลยคือเก่า เป็นบ้านข้อยนี่นะ ก็พาเที่ยวเมืองเลยก่อน <laughs> เพิ่นสิมีงานกาชาดดอกฝ้ายบานสืบสานวัฒนธรรมไทเลยเนี่ย ดอกฝ้ายขาวจานผ่าน งามเก่ง แต่กี้เมืองเลยนะ ปลูกดอกฝ้ายหลายกว่าหมู่ เป็นพืชเศรษฐกิจพี่น้อง จนว่าได้จัดงานดอกฝ้ายบานเนี่ย เพิ่นสิมีนางฟ้อนนางรำมาฟ้อนในพิธีเปิดนี่นะ เพลงประจำชาติสุข้อย ฮู้บ่ เพลงประจำชาติเลย เมืองเลย เพลงประจำชาติเลย เพลงหยัง รักสลายดอกฝ้ายบาน นี่แนว นี่แนวเนี่ย นางฟ้อนนางรำก็สิมาฟ้อนรักสลายดอกฝ้ายบานพี่น้องเอ๋ย แต่ว่าข้อยบ่ให้ซุมเจ้าฟังเทื่อ ข้อยฟังสาวพิณสาวแคนไปก่อนเนี่ย โอ้ย นางฟ้อนนางรำก็จะแม่นฟ้อนม่วนฟ้อนงามให้ ทุกวันที่ 1 กุมภาทุกๆ ปีจะมีเทศกาลดอกฝ้ายบานสืบสานวัฒนธรรมไทเลยจะแห่ จะเปิดงานในวันที่ 1 งานสิมีไปจนฮอดวันที่ 10 มาเที่ยวเด้อ ผู้ใดสิมาเที่ยวเมืองเลยช่วงเนี้ย อากาศกันเย็นก็ หว่าง 2-3 มื้อฝนตกแฮงเย็น <laughs> ฝนเซาแล้วมันเหลือแต่อากาศหนาวเย็นจ่อยๆ ลมวอยๆ พัดวีๆ ไผสิมาช่วงนี้ได้เที่ยวงานดอกฝ้ายพร้อม ได้โต้ลมหนาวพร้อม แฮ่งวันที่ 1 ได้เบิ่งพิธีแห่พร้อม พิธีเปิดพร้อม ยิ่งใหญ่อลังการก็บ้านตุข้อยนะ <laughs> ดอกขาวขาวจานผ่าน มาเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อ นอกจากเพลงรักสลายดอกฝ้ายบานแล้ว เพลงประจำชาติซุมข้อยอีกเพลงหนึ่ง หนาวลมที่เมืองเลย มื้อนั้นนักร้องระดับประเทศ สิงห์เฒ่า สราวุธ ทุ่งขี้เหล็ก กะสิมาพี่น้องเอ๋ย ร้องเพลงม่วนซื่นกัน แล้วก็ฟ้อนม่วนซื่นกัน ขบวนนางรำนางฟ้อนทุกอำเภอ ฟ้อนนำกันเต็มสนามมื้อนั้นนะ โอ้ย สนามกีฬากลาง เปิดอยู่ที่สนามกีฬากลางเด้อ ข้างๆ ข้ามสะพานเลยพาเลสมานะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับโรงแรมเลยพาเลส นั่นละสนามกีฬากลาง มาเบิ่งพิธีเปิดนำกัน แต่คันผู้ใดสิเบิ่งขบวนแห่ แห่ตั้งแต่พวกข้างโรงพยาบาลเลย พวกแห่นำถนนนกแก้ว แล้วก็มาซอดถนนสุมชาย แล้วก็เลี้ยวขวาหม่องโรงเรียนอาชีวะนะ ถนนเจริญรัตน์ พอแต่ผ่านอาชีวะไปผ่านฮอดลานพญานาค แล้วก็เลี้ยวซ้ายข้ามสะพานแม่น้ำเลย มายังสนามกีฬากลาง มาดูพิธีเปิด พลุตะไลไฟพะเนียง มีการแปรอักษรพร้อม มาม่วนมาซื่นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ พิธีเปิดมื้ออื่นอย่าลืมเป็นเด็ดขาดเลย พี่น้องเมืองเลยนี่ต้องมาเบิ่ง ต้องมาม่วนมาซื่นนำกันเด้อ ขบวนแห่นั้นเพิ่นว่าสิเริ่มประมาณบ่าย 3 พะนะว่า แห่มานำถนนนกแก้ว ข้างลงบ้านเลยมานี่ละ ถ้าข้อยฟังบ่ผิดเด้อ <laughs> แล้วก็มาซอดอยู่สนามกีฬากลางพี่น้อง เขาเจ้าไปเบิ่งกันอยู่ได้ ซุมเจ้าก็ไปจุ่มเบิ่งกันอยู่หม่องนั้นละ เพิ่นสิแสดงเป็นจุดๆ อยู่วะ แต่ที่สำคัญที่แน่ๆ จะมาแสดงรวมตัวอยู่ที่สนามกีฬากลางอีกรอบหนึ่งพี่น้องเอ๋ย แล้วก็มาเที่ยวงานกาชาดดอกฝ้ายบานสืบสานวัฒนธรรมไทเลย 1 ถึง 10 กุมภาเด้อพี่น้องเด้อ